สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับ กลับมาพบกับแกงอ่อมกับช่วงเวลาของรายการ Well Life Entertain You by Triple Six Radio นะครับ วันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลาหนึ่งทุ่มถึงสามทุ่ม รายการ Well Life อยากจะให้คุณผู้ฟังมีสุขภาพที่ดีแบบองค์รวม อายุยืนอยู่ดีมีสุขนะครับ ซึ่งคอนเซปต์ของรายการ Well Life ก็จะพูดถึงประเด็นหลักๆอยู่ เก้า มิติ ที่ทุกคนสามารถทำได้ด้วยตัวเองเพื่อทำให้ทุกคนเนี่ยอยู่ดีมีสุขคำว่าอยู่ดีมีสุขเป็นสภาวะที่มากกว่าการที่เราไม่มีโรค ภาวะปราศจากโรค ไม่ได้เป็นโรคภัยไข้เจ็บ เพราะการที่จะเป็นโรคภัยไข้เจ็บ หรือมีคนมาบอกว่าเราไม่สบายเราป่วยนั้นจำเป็นที่จะต้องวินิจฉัยทางการแพทย์ ซึ่งการที่เราไม่เจ็บไม่ป่วย ก็ใช่ว่าเราจะมีสุขภาพในสภาวะที่ดีสูงสุด ก็ใช่ว่าเราจะใช้ศักยภาพของชีวิตได้อย่างสูงสุด และศักยภาพที่กล่าวถึงดังข้างต้นนะครับจำเป็นที่จะต้องสอดคล้องกับสิ่งที่เราให้คุณค่า สอดคล้องกับค่านิยม สอดคล้องกับเป้าหมายของชีวิต ดังนั้นสภาวะความอยู่ดีมีสุขจึงเป็นสภาวะของร่างกายของใครสักคนที่ได้มีโอกาส ใช้ชีวิตได้อย่างสอดคล้องกับเป้าหมายของชีวิต สามารถที่จะบรรลุเป้าหมายทั้งทางกาย ทางใจ ทางจิตวิญญาณ ทางสังคม ทางสภาพแวดล้อม และอาจจะเกี่ยวข้องกับการเงินและดิจิทัลด้วย ดังนั้นเรื่องของความอยู่ดีมีสุขจึงมองมากกว่าเรื่องของสภาพกาย มองมากกว่าสภาพภาวะปราศจากโรค ดังนั้นสิ่งที่แกงอ่อมจะชวนพูดคุยในแต่ละวันทุกครั้งที่มาเจอกันนะครับ ก็จะเป็นเรื่องของกายใจจิตวิญญาณ เรื่องของความศรัทธา เรื่องของสภาพแวดล้อม ซึ่งวันนี้นะครับอยากจะชวนคุณผู้ฟังได้ย้อนกลับไปทบทวนว่าในสมัยก่อน โดยเฉพาะคนที่อยู่ในยุคก่อนประวัติศาสตร์ คนโบราณโบราณ เขาใช้ชีวิตอย่างไร เขาอยู่ดีมีสุขได้อย่างไร และมีอะไรบ้างที่ยังตกทอดมาถึงมนุษย์ยุคปัจจุบัน เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาหาคำตอบกันครับว่าความอยู่ดีมีสุขในยุคก่อนประวัติศาสตร์นั้นมีอะไรบ้าง และเราได้สามารถสร้างนวัตกรรมเพื่อสืบสานความอยู่ดีมีสุขให้เกิดกับมนุษย์ยุคปัจจุบันได้อย่างไร ช่วงหน้ากลับมาพบกับรายการ Well Life และแกงอ่อมครับ คุณผู้ฟังกำลังอยู่กับผมแกงอ่อมนะครับกับช่วงเวลาของรายการ Well Life รายการ Well Life อายุยืนอยู่ดีมีสุขนะครับ วันนี้ชวนพูดคุยเรื่องความอยู่ดีมีสุขของคนยุคโบราณ โดยเฉพาะในยุคก่อนประวัติศาสตร์นะครับคำว่าก่อนประวัติศาสตร์นะครับหรือว่า pre-history prehistoric era นะครับ เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นก่อนที่มนุษย์ในพื้นที่ดินแดนแถบใดแถบหนึ่งพื้นที่ใดพื้นที่หนึ่งจะมีการบันทึกจะมีการจารึกบนหินมีการขีดเขียนอะไรก็ตามแต่ที่เป็นสัญลักษณ์นะครับเวลาที่นักโบราณคดีเขาแบ่งช่วงเวลาก็จะแบ่งเป็นก่อนประวัติศาสตร์กับประวัติศาสตร์นะครับซึ่งแต่ละพื้นที่ย่อมเข้าสู่ช่วงเวลาประวัติศาสตร์ที่แตกต่างกันออกไปนะครับเนื่องจากว่าแต่ละที่มีความเจริญมีวิวัฒนาการมีการ แพร่ผ่านของวัฒนธรรมที่แตกต่างกันออกไปวัฒนธรรมที่เห็นได้ชัดในการที่จะระบุ ช่วงเวลาที่เป็นการเกิดยุคประวัติศาสตร์ก็คือการทำจารึกหินการสลักหินแล้วก็การเขียนลายลักษณ์อักษรที่เป็นภาษาอักษรโบราณนะครับซึ่งแต่ละพื้นที่อย่างภาคอีสานเนี่ยก็จะเข้าสู่ยุคประวัติศาสตร์ที่แตกต่างกันออกไปอย่างเช่นหลักฐานล่าสุดของกลุ่มจังหวัด ทุ่งกุลาร้องไห้นะครับในพื้นที่ทุ่งกุลาร้องไห้ถ้าเปรียบเทียบหลักฐานที่เราค้นเจอเนี่ยก็อาจจะเป็นที่ดอนขุมเงินที่อำเภอหนองฮีจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับที่ค้นพบจารึกดอนขุมเงินซึ่งบันทึกลายลักษณ์อักษรเป็นจารึกที่ใช้ภาษาอักษรปัลลวะของอินเดียนะครับที่ระบุถึงพระเจ้าจิตรเสนซึ่งเป็นกษัตริย์ของอาณาจักรเจนลาเจนละนะครับ C H E N L A นะครับ ซึ่งเป็นอาณาจักรโบราณเป็นนครรัฐโบราณที่เกิดขึ้นในดินแดนภาคอีสานดินแดนก่อนเขมรพระนครนะครับซึ่งทำไมถึงต้องพูดประเด็นนี้เนื่องจากว่าแต่ละพื้นที่ย่อมมีจารึกเกิดขึ้นในช่วงเวลาแตกต่างกันออกไปนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่อยากจะชวนคุณผู้ฟังให้ได้รำลึกนึกถึงสิ่งที่เกิดขึ้นในยุคประวัติศาสตร์รอยต่อของก่อนประวัติศาสตร์ซึ่งมีการเขียนจารึกลายลักษณ์อักษรเนี่ยทำให้เห็นว่าพัฒนาการของชุมชนแต่ละแห่งเนี่ยมีการใช้อักษรซึ่งเป็นอักษรที่มาจากต่างแดนมาจากต่างถิ่นอย่างอักษรปลวะของอินเดียเนี่ยก็เดินทางจากอินเดียมาถึงทุ่งกุลาร้องไห้ซึ่งไกลกันมากเลยครับแต่ว่าวัฒนธรรมด้านการใช้ตัวอักษรเนี่ยก็ทำให้แสดงให้เห็นว่าวัฒนธรรมของคนในแถบเอเชียเนี่ยหลายครั้งเนี่ยได้รับอิทธิพลจากอินเดียนั่นเองนะครับซึ่งวันนี้ผมอยากจะชวนพูดคุยเวลาที่เอาจารึกพระเจ้าจิตรเสนเนี่ยเป็นแกนอ้างอิง จะชวนคุยถึงความอยู่ดีมีสุขในช่วงเวลาก่อนหน้าที่จารึกจะเกิดขึ้น กับภายหลังที่จารึกของพระเจ้าจิตรเสนได้เกิดขึ้นแล้วอันนี้ก็เป็นตัวแบ่งประวัติศาสตร์ที่เป็นจุดเริ่มต้นความอยู่ดีมีสุขของคนในพื้นที่ทุ่งกุลาร้องไห้เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาพบรายละเอียดกันต่อกับความอยู่ดีมีสุขของคนในยุคก่อนประวัติศาสตร์ครับ คุณผู้ฟังกำลังอยู่กับแกงอ่อมนะครับกับช่วงเวลาของรายการ Well Life หนึ่งทุ่มถึงสามทุ่มนะครับทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์รายการ Well Life อยากให้คุณผู้ฟังอายุยืนอยู่ดีมีสุขนะครับซึ่งเราจะพูดคุยถึงประเด็นที่เป็นสุขภาวะองค์รวมเป็นเรื่องของความอยู่ดีมีสุขทั้งเรื่องกายอารมณ์สังคมเรื่องของจิตใจจิตวิญญาณเรื่องของสภาวะแวดล้อมนะครับอันนี้เป็นเรื่องที่ทุกคนสามารถทำได้แล้วก็ไม่ได้เสียเงินนะครับเป็นเรื่องที่สามารถจะเริ่มต้นได้ด้วยตัวเองนะครับ วันนี้ชวนคุณผู้ฟังได้พูดคุยถึงประเด็นที่เกี่ยวข้องกับความอยู่ดีมีสุขของคนยุคโบราณนะครับทำไมเราถึงต้องไปควานหาเรื่องราวของคนในยุคโบราณเนื่องจากว่ามนุษย์ปัจจุบันเนี่ยเราต่อยอดเราสร้างนวัตกรรมเราพัฒนาเทคโนโลยีต่างๆเนี่ยบนพื้นฐานของความรู้ที่ผ่านมาและที่สำคัญความรู้เรื่องของนวัตกรรมสุขภาพเรื่องของ wellness ความอยู่ดีมีสุขจากคนยุคโบราณเนี่ยก็ได้ส่งมอบได้ต่อยอดได้มอบให้กับคนในยุคปัจจุบันได้มาใช้ต่อบางเรื่องยังใช้ได้ดีแล้วก็เป็นเรื่องที่น่าอัศจรรย์อย่างยิ่งครับว่าองค์ความรู้ที่เป็นภูมิปัญญาของคนสมัยก่อนเนี่ย ถือว่ามนุษย์ปัจจุบันก็มีการพิสูจน์ทางวิทยาศาสตร์ทำให้ทราบว่าคนยุคโบราณเนี่ยก็มีความสามารถสามารถที่จะวิจัยพัฒนาในรูปแบบของเขาแล้วก็สิ่งที่เขาใช้ในการดูแลทำความอยู่ดีมีสุขแล้วก็สร้างอายุยืนรักษาโรคต่างๆในยุคโบราณเนี่ยก็เป็นสิ่งที่มีผลการทดลองทางวิทยาศาสตร์ที่พอจะอธิบายปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นได้นะครับในช่วงที่แล้วผมเล่าให้ฟังว่าผมจะแบ่งการพูดคุยวันนี้ออกเป็นสองยุคหลักๆโดยเอาจุดอ้างอิงคือจุดเริ่มต้นของประวัติศาสตร์ในทุ่งกุลาร้องไห้ก็คือที่จารึกดอนขุมเงินนะครับประมาณพุทธศตวรรษที่สิบเอ็ดถึงสิบสองนะครับ ก็อาณาจักรเจนละเนี่ยก็เกิดขึ้นใกล้เคียงกับอาณาจักรทวารวดีนะครับหลังจากนั้นก็จะเกิดเป็นขอมแล้วก็เป็นลาวล้านช้างจำปาสักแล้วก็เป็นสยามเป็นต้นซึ่งดินแดนแถบที่เป็นอีสานตอนกลางร้อยแก่นสารสินหรือว่าดินแดนแถบศรีสะเกษสุรินทร์ยโสธรอุบลสมัยก่อนเนี่ยก็มีการเอ่อเรียกว่าปกครองโดยนครรัฐโบราณซึ่งอย่างทุ่งกุลาร้องไห้เนี่ยก็จะเป็นอาณาจักรเจนละซึ่งได้รับอิทธิพลมาจากศาสนาฮินดูไสยวนิกายนะครับซึ่ง จารึกที่พบในทุ่งกุลาร้องไห้มีอายุมากที่สุดก็เป็นจารึกของพระเจ้าจิตรเสนที่บอกถึงอาณาจักรเจนละได้ขอบขยายขอบเขตมาถึงปากแม่น้ำเสียวที่บริเวณบ่อพันขันนะครับการที่มีจารึกแห่งนี้หมายความว่าเวลาที่ย้อนกลับไปเนี่ยก็จะถือว่าเป็นช่วงเวลาของยุคก่อนประวัติศาสตร์มีนักโบราณคดีเข้ามาศึกษาที่ประเทศไทยจำนวนมากและหนึ่งในนั้นก็เป็นนักโบราณคดีชาลส์ไอแฮมนะครับที่มาจาก University of Otago New Zealand นะครับเข้ามาที่บ่อพันขันที่ทุ่งกุลาร้องไห้เพื่อขุดค้นทางโบราณคดีครับต้องขุดไปหลายเมตรเลยนะครับตั้งแต่ชั้นที่หนึ่งเมตรที่สองเมตรที่สามเมตรที่สี่จนกระทั่งเมตรที่ห้านะครับซึ่งพบหลักฐานทางโบราณคดีในยุคก่อนประวัติศาสตร์ก็คือเป็นเรื่องของภาชนะดินเผา เป็นเรื่องของเอ่อดินที่อาจจะเป็นเตาเผาโบราณหรือแม้กระทั่งเรื่องของการถลุงเหล็กโดยใช้กรรมวิธีแบบโบราณนั่นแสดงว่ามนุษย์ยุคก่อนประวัติศาสตร์เนี่ยมีความเชี่ยวชาญในการใช้ชีวิตประจำวันที่เกี่ยวพันกับเรื่องของดินเรื่องของแร่เหล็กทรัพยากรธรรมชาติเรื่องของหินศิลาแลงรวมทั้งเวลาที่เราศึกษาภาชนะดินเผาเนี่ยก็จะมีเศษคราบที่เกี่ยวข้องกับอาหารเศษของเกลือเศษของพืชผลทางการเกษตรที่เกี่ยวข้องยกตัวอย่างเช่นเปลือกข้าวที่พบในภาชนะดินเผาก็เป็นตัวบ่งบอกถึงการเกิดเกษตรกรรมโดยเฉพาะการปลูกข้าวเพราะแกลบก็ย่อมมาจากข้าวดังนั้นการที่มีแกลบในภาชนะดินเผาก็แสดงว่ามนุษย์ยุคโบราณเนี่ยรู้จักการปลูกข้าวรู้จักการทำเกษตรกรรมมาตั้งแต่สมัยบรรพชนยุคโบราณแล้วครับเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาพบรายละเอียดปลีกย่อยว่าการมีข้าวการมีเกลือการมีภาชนะดินเผาและหลักฐานของกระดูกในสัตว์ต่างๆเนี่ยมันบอกอะไรกับพวกเราในยุคปัจจุบันว่าคนโบราณเนี่ยเขาอยู่ดีมีสุขได้อย่างไรบ้างช่วงหน้ากลับมาพบกับแกงอ่อมได้อีกครั้งหนึ่งครับ คุณผู้ฟังกำลังอยู่กับแกงอ่อมนะครับวันนี้ชวนคุณผู้ฟังได้ย้อนไปนึกถึงสภาพของสังคมในยุคโบราณโบราณขนาดไหนเหรอครับโบราณขนาด สองถึงสาม พันปีซึ่งเป็นยุคก่อนประวัติศาสตร์นะครับซึ่งสมัยก่อนเนี่ยนักโบราณคดีเขามีการขุดค้นในพื้นที่ทุ่งกุลาร้องไห้พบหมู่บ้านที่เป็นยุคก่อนประวัติศาสตร์นี่เยอะมากๆนะครับเวลาที่คุณผู้ฟังนะครับได้ ขับรถหรือว่าเดินทางไปไหนถ้าเผื่อใช้แอปพลิเคชันอย่างเช่น Google Maps นะครับ ก็สามารถที่จะเห็นสภาพภูมิศาสตร์ของภาคต่างๆอย่างเช่นโดยเฉพาะที่ภาคอีสานนะครับก็จะเห็นลักษณะที่ มีพื้นที่ที่เป็นโนนสูงมีลักษณะกลมๆหรือว่าถ้าดูลักษณะหมู่บ้านบางแห่งนะครับก็จะมีลักษณะเป็นกลมเป็นวงรีและมีแม่น้ำมีคูน้ำมีคลองเนี่ยล้อมรอบนะครับหรือบางหมู่บ้านเนี่ยคูน้ำอาจจะหายไปแต่ว่าเราเห็นลักษณะของบ้านเรือนหรือว่าแปลงเกษตรกรรมเนี่ยมันแบ่งล็อกเป็นรัศมีแล้วก็ดูคลับคล้ายคลับคลาว่าสมัยก่อนเนี่ยต้องเป็นคูเมืองเป็นแม่น้ำล้อมรอบยกตัวอย่างเช่นที่บ้านน้ำอ้อมนะครับตำบล น้ำอ้อมนะครับของอำเภอเกษตรวิสัยเนี่ยเห็นชัดเจนครับว่ามีหมู่บ้านที่ล้อมรอบหรือว่าที่บ้านชีวานนะครับที่อำเภอพิมายจังหวัดนครราชสีมาเนี่ยก็จะเห็นลักษณะของความเป็นเมืองโบราณอยู่ดังนั้นส่วนคุณผู้ฟังนะครับสามารถที่จะเปิดแอปพลิเคชัน Google Map แล้วก็ดูว่าแต่ละบ้านแต่ละเมืองที่คุณผู้ฟังเดินทางไปเที่ยวเนี่ย มันจะมีลักษณะความเป็นโนนสูงแล้วก็มีคูเมืองล้อมรอบนะครับและที่สำคัญนะครับก็จะเห็นเศษกระเบื้องเยอะแยะเลยครับที่ตกตามพื้นดินหรือว่าอยู่ตามตลิ่งของริมแม่น้ำธรรมชาตินะครับซึ่งเศษกระเบื้องที่อยู่ตามชั้นต่างๆเนี่ยเป็นตัวบ่งบอกถึงวิถีชีวิตของคนยุคโบราณอย่างที่ผมได้พูดในช่วงที่แล้วนะครับการเห็นเปลือกเอ่อเปลือกข้าวนะครับซึ่งก็เป็นแกลบเนี่ยเอาไปใช้เป็นส่วนหนึ่งของ ดินที่ใช้ทำภาชนะดินเผา หรือว่ามีคราบของอาหาร มีคราบของเกลือ มีเศษก้าง มีสิ่งที่เกี่ยวข้องกับวิถีชีวิตของมนุษย์เนี่ยอยู่ใกล้ๆกับ หลุมฝังศพของคนในยุคโบราณเนี่ยมันแสดงให้เห็นว่าวิถีชีวิตของคนยุคโบราณเนี่ยพึ่งพิงกับการเกษตรและที่สำคัญมีสัตว์ที่เกี่ยวข้องกับยุคก่อนประวัติศาสตร์เนี่ยทั้งเรื่องของปลาเรื่องของวัวเรื่องของควายเรื่องของหมูหรือแม้กระทั่งเรื่องของกลุ่มพวกกวางต่างๆเนี่ยก็พบในเอ่อเรียกว่าหลุมฝังศพหรือว่าในเวลาที่เราเจอพื้นที่ที่มีผู้คนยุคโบราณอยู่รวมกับภาชนะดินเผาแล้วก็เครื่องประดับต่างๆอย่างเช่นพวกสำริดต่างๆที่เป็นกำไรหรือว่าสร้อยคอหรือว่าลูกปัดโบราณเนี่ยก็มักจะเจอหลักฐานที่เกี่ยวข้องกับความอยู่ดีมีสุขเรื่องของอาหารเรื่องของทรัพยากรธรรมชาติเรื่องของเครื่องประดับที่มนุษย์ใช้แสดงให้เห็นว่าสิ่งต่างๆที่พบในยุค สองถึงสามพัน ปีหรือแม้กระทั่ง ห้าพัน ปีเป็นต้นเนี่ยที่พบในภาคอีสานเป็นเครื่องมือที่สามารถจะสะท้อนความเป็นอยู่ของคนยุคโบราณได้เป็นอย่างดีว่า นอกเหนือจากเรื่องอาหารที่เราต้องกินข้าวต้องมีการล่าสัตว์ต่างๆเรื่องของกายใจเรื่องของอารมณ์เรื่องของเครื่องประดับเรื่องของจิตวิญญาณที่เกี่ยวข้องกับศาสนสถานก็เป็นส่วนสำคัญที่ทำให้มนุษย์ยุคก่อนประวัติศาสตร์เนี่ยมีความอยู่ดีมีสุขในแบบฉบับของเขาในยุค สามพัน ปีในยุค สี่พัน ปีก็มีเรื่องของความอยู่ดีมีสุขที่แตกต่างกันออกไปหรือยกตัวอย่างอย่างกรณีของมัมมี่นะฮะที่พบเรื่องของรอยสักหรือแม้กระทั่งไอซ์แมนมนุษย์น้ำแข็งที่พบรอยสักตามร่างกายเนี่ยก็แสดงให้เห็นว่ารอยสักต่างๆเนี่ยเป็นเรื่องของการสักบำบัดโรคเป็นการสักยาเป็นการสักเพื่อเอ่อระงับปวดหรือลดรอยปวดเนื่องจากว่ารอยสักที่พบที่ยุโรปเป็นต้นเนี่ยเป็นรอยสักที่อยู่ในแนวของเส้นประสาทที่เกี่ยวข้องกับการฝังเข็มเพื่อระงับปวดนั่นแสดงให้เห็นว่าความอยู่ดีมีสุขของคนโบราณในยุคพันปีขึ้นไปเนี่ยก็มีศาสตร์หลายอย่างและศาสตร์นวัตกรรมที่คนโบราณใช้ก็ส่งมอบตกทอดมาถึงคนในยุคปัจจุบันนี้เดี๋ยวช่วงหน้ามาพูดคุยถึงความอยู่ดีมีสุขในยุคประวัติศาสตร์ตอนต้นนะครับว่าจะเป็นอย่างไรบ้างกลับมาพบกับช่วงหน้ากับดีเจแกงอ่อมครับ คุณผู้ฟังกำลังอยู่กับแกงอ่อมนะครับกับช่วงเวลาของรายการ Well Life อายุยืนอยู่ดีมีสุขนะครับวันนี้ชวนพูดคุยถึงความอยู่ดีมีสุขของคนในยุคต่างๆตอนนี้คุณผู้ฟังอยู่ในช่วงของปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งก็นับเริ่มต้นจากปีที่พระพุทธเจ้าเสด็จดับขันธ์ปรินิพพานนะครับแต่ว่าก่อนหน้านั้นก็ยังมีเรื่องของความอยู่ดีมีสุขที่ได้รับอิทธิพลของอารยธรรมต่างๆนะครับ สิ่งหนึ่งที่เห็นเด่นชัดหลังจากยุคประวัติศาสตร์แล้วนะครับก็เป็นเรื่องของศาสนสถานเป็นเรื่องของพิธีกรรมทางศาสนาที่มีผลต่อความอยู่ดีมีสุขด้านจิตใจด้านจิตวิญญาณของผู้คนนะครับเราเห็นว่าศาสนาพราหมณ์ฮินดูเนี่ยมีอิทธิพลต่อผู้คนในแถบประเทศไทยในแถบอีสานเป็นอย่างยิ่งสังเกตจากปราสาทขอมต่างๆที่สร้างขึ้นและหลังจากนั้นประมาณปีพุทธศตวรรษที่ สิบหก สิบเจ็ด เป็นต้นมานะครับก็เกิดการเปลี่ยนแปลงเป็นศาสนาพุทธโดยเฉพาะในสมัยของพระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ดนะครับซึ่งก็มีการสร้างอโรคยาสารเยอะแยะในแถบพื้นที่ของกัมพูชาแล้วก็อีสานของประเทศไทยอโรคยาสารนี่แหละเป็นโรงพยาบาลแล้วก็เป็นสถานที่บริการสุขภาพให้กับคนในยุคพุทธศตวรรษที่ สิบหก ที่ สิบเจ็ด ที่ สิบแปด เป็นต้นมานะครับซึ่งจะเห็นได้ว่า ไออโรคยาสารมีองค์ประกอบที่ใกล้เคียงกับโรงพยาบาลในปัจจุบันนั่นหมายความว่ามีผู้อำนวยการโรงพยาบาลมีคุณหมอมีเจ้าหน้าที่มีคนที่รักษาความปลอดภัยมีเจ้าหน้าที่ฝ่ายธุรการที่คอยดูแลอโรคยาสารเหล่านี้นะครับซึ่งในอโรคยาสารจะมีการแบ่งบทบาทในการนำเข้าวัตถุดิบที่ใช้เป็นยาแล้วก็หุงหาอาหารไม่ว่าจะเป็นเรื่องของข้าวสารเรื่องของกระเทียมเรื่องของพริกไทยต่างๆก็จำเป็นที่จะต้องมีการบทบัญญัติเอาไว้นะครับว่า เรื่องของความอยู่ดีมีสุขของคนที่มาหวังพึ่งพระบรมโพธิสมภารของพระเจ้าชัยรมันที่เจ็ดแล้วก็คนที่เป็นโรคภัยไข้เจ็บต่างๆเนี่ยจำเป็นที่จะต้องมีการใช้สมุนไพรดังกล่าวดังนั้นสมุนไพรที่ใช้ในสมัยก่อนก็ยังมีการพูดถึงในการที่จะเอาสมุนไพรอย่างเช่นเรื่องของขมิ้นเรื่องของขิงเรื่องของเอ่อพริกไทยเรื่องของข้าวเรื่องสมุนไพรต่างๆในปัจจุบันก็ถือว่าเป็นนวัตกรรมที่ตกทอดมาจากคนในยุคโบราณเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาพบกับรายการ Well Life กันต่อนะครับว่าจะมีสิ่งใดบ้างที่ถือว่าเป็นนวัตกรรมที่ยังมีความสำคัญกับคนในยุคปัจจุบันเกิดการต่อยอดพัฒนาในปัจจุบันและกำลังเป็นเทรนด์ยอดฮิตที่จะเกิดขึ้นกับการดูแลสุขภาพแบบองค์รวมในอนาคตครับ กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการ Well Life กับแกงอ่อมนะครับพบกับแกงอ่อมได้ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลาหนึ่งทุ่มถึงสามทุ่มนะครับซึ่งวันนี้ชวนคุณผู้ฟังพูดคุยถึงความอยู่ดีมีสุขของคนโบราณนะครับตั้งแต่ยุคก่อนประวัติศาสตร์ซึ่งแกงอ่อมก็เอาช่วงแบ่งเวลาของจารึกพระเจ้าจิตรเสนที่ทุ่งกุลาร้องไห้นะครับที่จารึกดอนขุนเงินนะครับก็ถือว่าเป็นจุดแบ่งของประวัติศาสตร์ของพื้นที่ทุ่งกุลาร้องไห้นะครับเวลาที่เกิดขึ้นหลังจากจารึกของพระเจ้าจิตรเสนในพุทธศตวรรษที่สิบเอ็ดนะครับก็ถือว่า เป็นยุคประวัติศาสตร์ซึ่งก็มีอาณาจักรขอมนะครับซึ่งกษัตริย์ขอมกษัตริย์เขมรที่มีชื่อเสียงโด่งดังก็คือพระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ดนะครับซึ่งท่านก็ทรงสร้างอโรคยาสารนะครับซึ่งคนทั่วไปที่สมัยนั้นนะครับก็นับถือศาสนาพุทธนะครับ อโรคยาศาลที่สร้างขึ้นมาก็ถือว่าเป็นสถานที่คล้ายๆกับโรงพยาบาล ในยุคปัจจุบันนะครับซึ่งในพุทธศตวรรษที่สิบแปดลองจินตนาการดูนะครับว่าสมัยก่อนเนี่ยวิศวกรรมศาสตร์ก็ยังไม่เจริญรุ่งเรืองมากแต่ว่าสามารถสร้างปราสาทสร้างกู่ได้เยอะมากๆกล่าวกันว่ามีประมาณหนึ่งร้อยสองแห่งนะครับในอาณาจักรของพระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ดซึ่งโรงพยาบาลหรืออโรคยาศาลที่สร้างขึ้นเนี่ยก็ บริหารจัดการ โดยคนในชุมชนนะครับมีผู้อำนวยการมีคุณหมอมีเจ้าหน้าที่ที่คอยดูแลเรื่องของสมุนไพรเรื่องของอาหารนำเข้าข้าว สมุนไพรต่างๆไม่ว่าจะเป็นการบูนชะเอมเทศพวกขิงพวกพริกไทยเป็นต้นนะครับซึ่ง สถานที่แห่งนี้นะครับไม่ได้เฉพาะรักษาผู้ป่วยทางกายเท่านั้นแต่ว่ายังมีการประดิษฐานรูปเคารพต่างๆซึ่งเป็นพุทธศาสนานิกายมหายานนะครับแสดงให้เห็นว่าสถานที่แห่งนี้เน้นการดูแลแบบองค์รวมทั้งกายและใจแล้วก็เป็นสถานพำนักทางจิตวิญญาณของผู้คนในสมัยก่อนด้วยนะครับ อารยธรรมของขอมเนี่ยได้ส่งผลกระทบแล้วก็ต่อยอดประเพณีวัฒนธรรมแล้วก็ความเป็นอยู่ในการดูแลผู้คนให้เกิดความอยู่ดีมีสุขมาจนกระทั่งถึงวัฒนธรรมของลาวล้านช้างจำปาสักนะครับซึ่งกินพื้นที่ของภาคอีสานนะครับแล้วก็ที่สำคัญเนี่ย ผู้คนที่มีเชื้อสายผ่านทางลาวล้านช้างจำปาสักก็ยังใช้ภูมิปัญญาท้องถิ่นวิถีชีวิตที่มีความผูกพันกับพุทธศาสนาแล้วก็สมุนไพรซึ่งเป็นพืชที่หาได้ในท้องถิ่นนะครับในการที่จะปรุงยาแล้วก็ดูแลสุขภาพองค์รวมแล้วก็มีวิถีชีวิตที่สร้างเสริมสภาพจิตใจที่เข้มแข็งแล้วก็ทำให้เกิดวัฒนธรรมประเพณีที่สืบทอดต่อเนื่องกันมายาวนานแล้วนะครับวันนี้แกงอ่อมก็ชวนพูดคุยนะครับตั้งแต่ยุคก่อนประวัติศาสตร์ซึ่งเราได้พูดคุยถึงภาชนะดินเผาพูดคุยถึงการปลูกข้าวเป็นอาหารการต้มเกลือการถลุงเหล็กรวมถึงเครื่องประดับต่างๆที่เกี่ยวข้องกับความอยู่ดีมีสุขของผู้คนในยุคก่อนประวัติศาสตร์และหลังจากยุคประวัติศาสตร์นะครับก็แสดงให้เห็นว่าในยุคทวารวดียุคขอมนะครับก็มีกระบวนการต่างๆที่เกี่ยวข้องกับการสร้างเสริมความอยู่ดีมีสุขที่สำคัญแล้วก็มีความยิ่งใหญ่มากๆก็คือในยุคของพระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ดนะครับในพุทธศตวรรษที่สิบแปดนะครับซึ่งมีการสร้างอโรคยาศาลเยอะมากนะครับทั้งพื้นที่ประเทศกัมพูชาลาวไทยในปัจจุบันนะครับในอีสานเองก็มีเยอะมากที่เป็นสถานที่ท่องเที่ยวหลายๆคนไปที่ปราสาทไปที่กู่ไปที่สถานที่ของขอมนะครับแต่ว่าไม่ทราบว่าเป็นอโรคยาศาลก็อยากจะชวนคุณผู้ฟังนะครับถ้าไปที่แห่งใดแล้วพบคำว่าอโรคยาศาลนะครับก็อยากจะให้คุณผู้ฟังสังเกตถึงอาคารต่างๆอาคารของบรรณาลัยด้านหน้าแล้วก็มีบารายต่างๆที่มีแบบแผนที่ชัดเจนนะครับอโรคยาศาลก็คือโรงพยาบาลในยุคแรกๆที่เกิดขึ้นตั้งแต่สมัยพระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ดแล้วก็ ส่งผลให้เกิดการพัฒนาระบบสาธารณสุข มีโรงพยาบาลประจำอำเภอ มีโรงพยาบาลชุมชนจังหวัด มีโรงพยาบาลในเมืองใหญ่ๆ ที่เป็นแนวคิดของกระทรวงสาธารณสุขที่เราใช้ชีวิตอยู่ในปัจจุบันนี้นะครับ วันนี้ก็เต็มอิ่มนะครับกับเรื่องของความอยู่ดีมีสุขของคนในยุคโบราณ กลับมาพบกับแกงอ่อมได้ใหม่กับรายการ Well Life อยู่ดีมีสุขอายุยืนในช่วงเวลาของ สิบเก้านาฬิกาถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ วันนี้ต้องขอลาคุณผู้ฟังไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ